มาเลยค่ะกินเมี่ยงปลาทูนำกัน แก้มสมพัก <laughs> ฝีมือแม่ครัวมาเองนะคะ
เดี๋ยวไอ้ผักดองนี่มันใช่ขิงดองหรือเปล่า
บอกกะหล่ำ
<laughs> มันเหมือนขิงดอง <laughs> เออทิตาลูกเออปั๊บกินเลย
กลัวมันไม่ยุบไงหั่นขยำแรงไปหน่อย
วอชิโก อ๋อ
มุนเลย
เหมือนขิงดองไปเลย นี่ก็จะหมดถ้วยแล้วนี่ก็หมดถ้วยได้ไหม
อืมกินซะลูกกินได้กินเถอะ
หมดแล้ว มาเดี๋ยวกวาดให้ เอาอีกไหมอ่ะเมียไหม
อืม
เอาเนี่ย อ่ะ ปั๊บแมทหรือยัง
การกินเมียงกินแหนมเนืองห้ามไปกินกับคู่รักหรือแฟนเป็นแฟนกันใหม่ๆนะคะมันจะกินบ่อิ่มมันเสียค่าอยากอาย เพราะมันต้องกินคำ
อาปากกว้างก็ไม่
เออมันต้องกินคำใหญ่ๆจะมารักษาแบบความงามอยู่ไม่ได้มันจะไม่อร่อยกินคำน้อยมันก็สิบ่ครบเครื่องใส่เครื่องบ่หลาย เพราะฉะนั้นแล้ว ฝากเตือนนะคะว่า ไปกินแหนมเนืองหรือว่าไปกินเมียงกินอหย่างที่มันผักหลายๆต้องห่อสิเดียวอย่าไปกินกับผู้บ่าวผู้สาวเป็นเด็ดขาดเด้อ
แต่ถ้าอยู่กันมานานเป็นสิบปีแล้วก็ไม่เป็นไร
เอออันนั้นบ่เป็นหยัง <laughs> ตามสบาย
วันนี้อากาศเย็นเย็น
ลม ลมแรงวันนี้ลมแรง
มันบวกอยู่นะแต่ว่า
มันอากาศอะมันบวกแต่ลมมันแรง
บวกนะแดดออก ลม
ถ้า
ธันวาแล้วยังบวกอยู่เลย
ถ้าไม่มีลมอะก็อากาศดีนะ
คิดสิว่ามันมันปีนี้หิมะจะขนาด
อืมแปลก
น้อยมาก
มันจะมาให้อยู่หรอกนิดนึงก่อนยูน
ไม่แน่หรอก ไม่แน่หรอกบอกก่อนยูนปั๊บหิมะถล่มอย่างเงี้ยเหมือนครั้งปีที่แล้วอ่ะ
อืม
ปีที่แล้วเห็นพายุหิมะตอนตอนคริสต์มาสอ่ะ เกือบตาย
แต่มันอาจจะไม่มีไม่เยอะเหมือนตอนที่ไอ้ปั๊บเกิดก็ได้ไอ้ปั๊บเกิดนั้นฟ้าสว่างไม่มีเลยอากาศสบาย
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
เดือนธันวา
แต่ว่า ถ้ามันจะมามันก็มา
พริกแช่แข็งมันไม่เผ็ดอ่ะมันไม่จี๊ดอ่ะ
อืม
มามา
ครับ
我要个来
อืม สมพักขั้นเองขั้นขั้นเองมื้อนั่นแหละค่ะเป็นแล้วก็ได้กินแก้ขัด หายอยาก
แอปเปิลเนี่ยเราไม่มี
วันนี้มันใส่ผักชีใส่ต้นหอมใส่ผักชีเรื่อย
อะไร
ที่น่ากินมันใส่มันห่อไว้จะเรียบร้อย
ก็ใส่ครบ โอ้ยเบาๆ
มีอีกไหมอ่ะนะ
หมดเหลืออิ่มน้ำลุงผาตั้ง
เออก็จะอายำปานนั้น
อายำนี้ก็คือเอาอีกอายอย
ไปล้อเมีย ฮะ ไปล้อเมีย เอาเมียไหมเอาน้ำอืมฉันก็รู้เลยก็จะเอาน้ำเนี่ยแป๊บนึงแวนต้าก่อน แวนต้า ตั้งแก้วไว้แล้วก็แวนต้า อืม ไม่พูด
เมนูปีใหม่นะคะบาสิเฮ็ดแปะซะกินกันว่าซั่นเด้ เฮ็ดคือบ้านเฮา ไก่เนาะ
แต่ถ้าฉันทำที่นี่ฉันอาจจะไม่ได้หยุด
มีใหม่แล้วเหรอตรงไหน
ถ้าทำที่เดิม
แต่ด้านนี่เหรอ
เออ
แล้วทำถึงปีใหม่หรือเปล่าล่ะ
ฉันเขียนวันที่สิบสี่กับยอนนี่
เอาอีกเหรอเอาเมียเหรอเอาเมียเหรอ เอาเมียไหม
สิบสี่เดือนไหน
เดือนนี้แหละ ทำกับยอนนี่ฉันได้หยุดแต่คะ
เออได้แล้วนี่เขาหยุดคืน
เพราะไม่งั้นเขาต้องจ่ายแดงฉันนะคะ
เมียเมียเออแวนต้าแวนต้า
เฮ้ยมาตั้งในหอดสองขวบเสี่ยวเมียเหรอวะ เมียภาษาสวีเดนวันนี้เฮียปั๊บสอนนะคะเมียแปลว่า
เมีย
เอาอ
เอาอีก
เอาอีก
ีก
เพิ่ม
เพิ่มขึ้น
แต่ฟังเป็นไทย
แต่ว่าคันฟังเป็นไทยกับเมียกะ
เมีย เมียนั่นแหละ
เออสิเอาเมียจะได้เดี๋ยวแฟนคลับจะงงว่าปุ๊บปั๊บตัวแค่นี้จะเอาเมียแล้วเหรอคะ
อย่าอย่าอย่าแก่แดดเกินแม่ไม่มีตังค์ลูกไปขอสาวแหละเก็บตังค์ก่อนไหม
ถึงวัยที่จะมีครอบมีครัวพวกแกจะพาผู้หญิงเข้าบ้านจะแต่งงานเนี่ยแม่เปลี่ยนศาสนาให้พวกแกเป็น
เป็นอะไร
ฮินดูนะ
เหรอให้ผู้หญิงมาขอ
ให้ผู้หญิงมา ให้ผู้หญิงมาแต่งเอา <laughs> ลูกไส้สามคนป่านนี้คือสิบ่มีปัญญาหาสินสอดไปแต่งเขาดอก <laughs>
ตัวใครตัวมันเหมือน
เนี่ยวะ
อะไรอ่ะอ๋อ โอ้ย บางทีก็เหมือนอะไรก็ไม่รู้นะหัวเราะคนเดียวนะ
มันว่าอร่อยนั่นเนี่ย
เออบางบ้านบางที่มันยืนยืนมันก็หัวเราะ อะไรก็ไม่รู้
นึกคำย้อนหลังไง
ทำย้อนหลังอะไรอย่างนี้ก็มีอยู่เนาะ ผมฉันเขิน แต่ของแบงมันรอเอกสารไม่ใช่เหรอโรงเรียน
รอให้เขาเหลือตัว
ก็ยังคงไม่แน่แต่ว่า ว่าเทอมไม่มันก็เปิด งบก็มาอ่ะลูก วอชิกูด อืม
อืม
กินเบียร์นะ
ครับ เดี๋ยวจะเป็กนะลองข้อมันกินเนี้ยคือแบบอืม
ที่เนี่ยฉันจะหยุดเสาร์อาทิตย์มั่งอาทิตย์ไหนหยุดเสาร์อาทิตย์วันศุกร์ฉันจะดื่มมั่ง
เดี๋ยว
ไอ้ยะ
เผื่อมันจะได้ไม่เป็นโรคแบบเนี้ยอีในฮูเว่เนี่ย
ดื่มเพื่อสุขภาพไง เบียร์สักกระป๋องไวน์สักแก้วอย่างเงี้ย
มันก็ได้อยู่ เอออย่าพูดของในปากยังอยู่เคี้ยวก่อน อืมกินข้าวไปหนูนะ ไหน
ได้เนื้อปลาทูไปอ่ะ กินเนื้อปลาทูไปยัง
มันก็อยู่ในนั้นในถ้วยถ้วยสองแล้ว
มันกินจนถ้วยที่สองแล้ว
ก็คลุกให้กับซีอิ๊วไง
อย่าเอาไปมือนั่นแล้วไปหยุมหัวตัวเองนะปั๊บ
มาทำแล้ว ห้ามมันทันไหม กินให้สะอาดสะอาดหน่อยลูกมันดูสกปรกไงไม่รู้ โอ้ยตด ไว้
อืม
ปะนั่นแหละฉันได้ยินอยู่ ยายายากินก่อนกินข้าวก่อนไม่เอา เดี๋ยวแกตดไปตดมาขี้แตกอ่ะ
นักเลงพอไง ถ้าทำทำก็ยอมรับไงตดก็ยอมรับ
เออ อย่าขี้แตก อย่าขี้แตกลูกกินข้าวก่อน อืม เออขี้แตกแล้วมันจะ
มันเร่งตายคือกลางไว้ปั๊บ
ตาเล่งแบบอีจ้าหรือตายแบบเล่งไงว่าภาษากลาง <laughs> จริงๆนะเพราะสำเนียงภาษาสวีเดนมันก็ได้ใช่ไหมแต่พอสำเนียงภาษากลางมันไม่ได้ไง
เออ
มันก็ต้องโอ้ยนั่นแหละให้เลย
กระดาษเอาเร็วๆเร็ว
แท็บเล็ตใครอยู่นี่
โอ้ยกะทำเป็นกลางหลายดอกปลาทูก็ได้
โอ้หนูนึกว่าทำน้ำพริกกันนะตอนแรก
อืมแล้วมันจะตักเขาเหรอ
ๆฮะ
ไม่ได้ตักข้าวไงไม่ได้กินน้ำพริกไงบอ
เออ
มันบอกว่าอยากกินเมี่ยงกินเมี่ยงกันอยู่
นึกว่าตักข้าว หนูก็สงสัยว่าเอาหนูทำไม
ที่ฉันให้มันใหม่เอาไปทำบุญอะทำน้ำพริกอร่อยมากเลยอะ มันแบงค์กินลอยมันแม่อร่อยจังเลยอะ ไม่ได้เหลือไว้หรอก
พี่พินแกส่งข้อความหาพี่น้อย ว่าอยากกินอยากกินน้ำพริกกะปิพี่น้อยเห็นมันนั้น
ว่า
พี่น้อยลงคลิปกินน้ำพริกกะปิแล้วอยากกินแล้วพี่น้อยว่าจะตำให้กินหั่นล่ะเอาไปส่งเอาไปส่งมือนี่ก็เลยคุยกันไอ้นี่แล้วบ่มีคนไปส่งกันบ่ล่ะ ก็เลยนี่บอกว่าเออถ้างั้นหนูทำไปส่งเขาก็แล้วกันสิเด้มือนี่แหละจะเอาไปส่ง
เออกินอยู่
ก็ได้รับข่าว
อ่ะ
โอ้ยเนาะ
อ่ะ
น่าสงสารเลยเจอสภาพอย่างนั้นหนักเด้แก
อืม
อะไร จะกินไหมไม่กินตากินแล้วนะ
อ๋อ
ถ้าไหนก็กิน
ไอ้เจ้าเคเก้มันเสียแล้วไง
ใคร
ไอ้เค้กอะ
ลุงยายพิน
ไอ้เคเก้อะ
วิ่งอะนะ
ผู้ชาย
อ๋อผู้ชาย
อืม
เป็นอะไร
ไม่รู้เขายังยังไม่ไม่มีใครรู้ว่าพี่พินแกก็ยังไม่รู้เรื่องเขาก็บอกแค่ว่าเสียแค่นั้นเอง
เอ้า ไปดูเลย
หัวใจ
เฮีย
มันยังไม่ยังไม่
ไม่ถึงยี่สิบนะ
ลุงเก้ย
เขายังไม่รู้แต่ว่าใครติดปูตึ้งยังหยุดนางไม่ออก
ไอที่ปังปอนที่เราคุยกันกับปังปอนมานั้นไงที่บ้านไฟไหม้น่ะ
อ๋อ สงสัย ไม่ใช่ว่าโดนเพื่อนๆกันเลยแกล้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้มันก็เป็นหัวใจไม่ค่อยดีอยู่แล้วแล้วอาการเด็กมันก็ไม่ค่อยดีด้วยเขา
อืม
แล้วใครจะไปเก่งมัน
ซิโค ซิโคโลกอยู่ ฮะ จักเลี้ยว
มันแหนมันเดี๋ยวช่วงนี้มันมีงบนิ่งกันเยอะไง
มบนิ่งเยอะแล้วก็มันอืม
พวกแบบชอบรังแกคนอื่นมันเยอะ
อืมมีเยอะด้วยเลยพวกม็อบนิ่งเนี่ยเด็กๆบางทีเห็น
โรงเรียน ในโรงเรียน
มันอะไรเนี่ย ไม่ได้ไปโรงเรียนมันอยู่กับศูนย์ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ กินไหมไม่กินตังกินละ ถ้าไหนก็กินปั๊บกินปั๊บจะเล่นอยู่
พูดแล้วฉันก็ไปเอาข้าวให้มัน
อ่า เอาหน้ามาใกล้ๆถ้วยเอาหน้ามาใกล้ๆถ้วย ฉันไม่ให้แกเอียงหน้าฉันให้แกเอาหน้ามาใกล้ๆถ้วย
สะระแหน่นี่ถ้ากินกับลาบน้ำตกนะกู
ไปเอามาจากไหนสาระเนี่ย
ร้านแขกสองกรัมสิบ
อืม ไม่ใช่ว่าเขาปลูกเอาเหรอ ที่เราไปปลูกได้ไหมอ่ะ
ไปแช่น้ำมันมันแตก
เออแช่น้ำมันแตกใส่ถางใส่กระถางเลย
เวียนหัวอย่าพูดมากนะ
ปั๊บปั๊บเสียงเสียง
กินข้าวอินเตกินข้าวก่อนไม่งั้นจันทิ้งแล้วนะ ท่านไหนก็กิน
แซ่บ
please ตอบแต่เดี๋ยว จุ๊บก่อน จุ๊บ อืม อย่าเล่นหมากินข้าว
กินต่อก่อนนะคะ
อ่า